สวัสดีครับ พบกับช่อง Pattern View อีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะพามาดู ลูกรอกนะครับ ลูกปืนลูกรอกแตกนะครับ ไม่หมุนเลยนะครับเนี่ย ไม่หมุนเลยนะครับนี่ผมได้ทำการเปลี่ยนไปแล้วนะครับ แล้วก็มีระบายไอ แล้วก็สายพานนะครับผมนี่ครับ เบิกศูนย์แล้วครับ เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนี่ขาด เนื่องจากลูกปืนแตกนะครับ ลูกปืนมันล็อกนะครับ แล้วก็ลูกรอกสายพานไม่หมุนเลยนะครับ ก็ทำให้สายพานขาดนะครับผม เกือบขาดไม่ใช่ขาดนะครับ เกือบขาด นี่เราก็ไปเบิกศูนย์มาเรียบร้อยนะครับผมใส่เรียบร้อยก็จะเหลือแต่ระบายไอนะครับผมที่ยังไม่ได้ใส่ ก็จะมีลูกยางระบายไอนะครับผมนะครับ ลูกยางระบายไอ ก็หมดอายุแล้วนะครับ ลูกยางระบายไอหมดอายุแล้ว มีขาดนิดนึงนี่ครับ ตรงมุมๆนี่ครับขอบขาดนิดนึงครับ สังเกตได้ว่าถ้าระบายไอขาดจะมีน้ำมันนะครับผมเยิ้มตรงเทอร์โบนะครับ เห็นไหมครับนะครับ น้ำมันเยิ้มตรงเทอร์โบนี่นะครับผม เราจะเปลี่ยนยางระบายไอนะครับ ขาดนะครับนี่ครับสังเกตได้จะมีน้ำมันคราบน้ำมันครับผมนี่ครับเราได้ซื้อมาใหม่เรียบร้อยนะครับ กล้องไม่ชัดเช็ดหน้ากล้องแป๊บนึงครับมือเลอะนะครับนี่ครับปกติกล้องจะชัดนะครับเราจะเปลี่ยนระบายไอแล้วก็ลูกรอกเปลี่ยนลูกปืนเรียบร้อยแล้วครับ ใช้รางตัวเดิมนะครับผมรางสายพานตัวเดิม แล้วก็เปลี่ยนสายพานใหม่เลยนะครับนี่ครับอันนี้เป็นของเก่านะครับผมขาดนะครับของเก่านี่ครับของเก่าขาดไปแล้วครับนี่เปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ลูกปืนครับผมจะซื้อมาเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เช็คกันด้วยนะครับผมสำหรับสายพานและลูกรอกสายพานนะครับผมว่าลูกปืนมีการหลวมแล้วก็แตกหรือเปล่านะครับผมถ้าลูกปืนแตกลูกปืนล็อกก็อันตรายนะครับผมนะครับก็ขับรถก็เช็คกันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ